ถ้าคนสักคนหนึ่งเนี่ยใครสักคนหนึ่งให้มาอ่านหนังสือเล่มนี้ ผมเชื่อว่าถ้าอ่านสิบคนแต่ละคนก็ปรับอย่างน้อยเราก็ nudge ตัวเอง nudge เสร็จปุ๊บเราก็ไป nudge คนอื่นอีก แล้วสุดท้ายครับถ้าทุกคนในสังคมเนี่ยมีการสะกิดกัน ให้เกิดสิ่งที่เป็นเรื่องที่ดี เรื่องที่ช่วยให้ผลักดันสังคมไปข้างหน้า ผมเชื่อว่าประเทศไทยจะก้าวไปไกลได้อีกกว่านี้ครับ เยอะเลยครับ
Here for you Mahidol Library Podcast เพราะเราเชื่อว่าหนังสือดีๆสักเล่มจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับรายการ Here for You Mahidol Library Podcast นะครับ เพราะเราเชื่อว่าหนังสือดีๆ สักเล่มจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้ แล้ววันนี้นะครับเราอยู่กับอาจารย์ ดรเจษฎา อานิน ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายการศึกษา แล้ววันนี้นะครับอาจารย์มาอยู่กับเราในหัวข้อหนังสือ Nudge สะกดความคิดสะกิดพฤติกรรมนะครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
อ่าวันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันถึงหนังสือตัวนี้นะครับ ว่าชื่อหนังสือเนี่ยมัน nudge เลยคำเดียวภาษาอังกฤษนะครับ เหมือนสะกิดกระตุ้นอ่าไอกระตุ้นตัวเนี้ยมันคืออะไร
ครับ ครับ
ตอนแรกดูแล้วยังงงๆอยู่ แต่พออ่านภาษาไทยชื่อภาษาไทยก็บอกสะกดความคิดสะกิดพฤติกรรม
ครับ
อ่าตัวนี้เป็นในในทิศทางไหนครับอาจารย์เล่มนี้
จริงๆ โดยโดยไอเดียคือถ้าเรามองภาพรวมถ้าไม่ไม่คิดถึงหนังสือเรื่องนี้ เราบอกว่าการที่เราอยากจะให้สักคนคนหนึ่งเนี่ยอยากจะให้คนคนหนึ่งเนี่ยทำเรื่องอะไรก็ตามในสิ่งที่เราไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดี หรือสิ่งที่ต้องการปรับปรุงอะไรบางอย่าง การที่เราออกคำสั่งไปปึ้งแล้วให้เขาไปทำเนี่ยบางทีเขารู้สึกต่อต้าน
อ่า
ไอเดียก็คือว่าถ้าสมมุติเราค่อยๆสะกิดจนให้เขารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เขาควรทำมันเป็นสิ่งที่ดี นั่นก็จะค่อยๆ ปรับเปลี่ยนวิธีการหรือกระบวนการคิดของเขาครับ อันนี้คือไอเดียหลักของหนังสือเล่มนี้ครับ
เหมือนให้คนเนี่ยได้รู้สึกว่ามีทางเลือก
ใช่ครับ
อ่ามีโอกาสเลือก
ใช่ครับ
ถึงแม้ว่าบางทีทางเลือกเนี้ยอาจจะถูกดีไซน์ไว้ด้วยอ่า hidden agenda บางอย่าง
ครับ
อ่า
คือเหมือนเรามี choice ละกัน ผมบอกว่าเวลาเราทำข้อสอบเนี่ย บางครั้งเนี่ยข้อสอบมี สาม ตัวเลือก มี สี่ ตัวเลือก แต่สุดท้ายเราก็ต้องหาตัวเลือกที่มัน match ที่สุด แล้วก็เหมาะที่สุดกับคำถามข้อนั้น
อืม
อ่า หลักการของ Nudge ก็คือ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะให้ใครสักคนหนึ่งต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง เราก็ให้ option ทางเลือกเขา แล้วเขาก็ค่อยๆซึมซับว่าเขาจะเลือกตัวเลือกอะไรที่ดีที่สุดกับเขาครับ
อืมซึ่งหนังสือเล่มนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนเขาจะใช้คำว่า choice architect นะฮะ choice architect ก็คือเป็นการออกแบบทางเลือกนะฮะเพื่อให้คนเนี่ยได้รู้สึกว่าตัวเองยังมีโอกาสในการตัดสินใจไม่ได้เป็นการบังคับไปซะทีเดียวนะครับผมโดยหนังสือเล่มนี้ถูกเขียนโดยคุณริชาร์ดเทเลอร์นะครับเป็น
ครับ ครับ
นักเศรษฐศาสตร์รางวัลโนเบลนะครับผมสาขาสาขาเศรษฐศาสตร์ประจำปี สองพั พันสิบเจ็ด นะครับผมซึ่งตัวเนี้ยวิธีหนึ่งในวิธีการ Nudge ของเขาเนี่ยเขาก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของทางเศรษฐกิจเศรษฐศาสตร์อ่าพูดถึงเกี่ยวกับการ Nudge การกระตุ้นให้คนเนี่ยรู้สึกไปในทิศทางของการทำธุรกิจหรือการใช้ชีวิตประจำวันเกี่ยวข้องกับการใช้เศรษฐศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับผมแต่ทีเนี้ยไอ้เรื่องของการ
ครับ
Nudge เนี่ยมันก็ยังมีอีกหลากหลายมิติหลากหลายมุมมอง
ครับ
ซึ่งในมุมมองของฝั่งมหาวิทยาลัยอย่างเรานะครับผมมหาวิทยาลัย Mahidol เนี่ยเป็นเรื่องของการศึกษาอาจารย์พอจะแชร์ได้ไหมครับว่าการ
ครับ
Nudge เนี่ยเราสามารถไปใช้ปรับเทคนิคการ Nudge หรือว่าการกระตุ้นการสะกิดเนี้ยกับ
ครับ
วงการการศึกษาของเรายังไงได้บ้างครับ
ครับ จริงๆ ถ้าท่านผู้ชมนะฮะแล้วก็ท่านผู้ฟังเนี่ยอาจจะเคยได้ยินกันว่าเมื่อก่อน เราเวลาเราเรียนเราเรียนไงครับ เรียนในห้องใช่ไหมครับ เรียนแค่ในห้องแล้วก็ต้องรอรออาจารย์เนี่ยมาให้เลคเชอร์มาอธิบายนะครับมาสอน
อ่า
หรือบางทีเราไปเข้าเวิร์กช็อปอันหนึ่งซึ่งทุกอย่างเนี่ยก็ถูกจำกัดในห้องแค่สี่เหลี่ยม แต่ทุกวันนี้ครับเราจะเห็นว่าการศึกษาเนี่ยมันไปไกลเกินกว่าห้องสี่เหลี่ยมที่เราที่เราคุ้นเคยกัน
อ่า
เป็นไงครับวันนี้ถ้าถ้าผมถามทุกคนว่า วันนี้เราอยากจะทำกาแฟทำไงดีครับ ถ้าผมให้โจทย์นี้ไป
เปิด YouTube ครับ
เปิด YouTube ใช่ไหมครับ บางคนก็ไปเปิดเอ่อ
ง่ายๆเลย
search Google แล้วก็ดูว่าวิธีการทำกาแฟยังไง
อ่า
เหมาะกับเขา แต่เราบอกว่า เอ๊ะ ถ้าสมมติคนหนึ่งดู YouTube คนหนึ่งอ่านหนังสือเล่มหนึ่ง อีกคนหนึ่งแค่ไปดูเป็นเหมือนทิปว่าวิธีทำกาแฟเป็นแบบนี้ คิดว่าใครทำกาแฟอร่อยที่สุดครับ
อืมอาจจะตอบยากนะอาจารย์ตอบยาก
ตอบยากใช่ไหมครับ อ่า เพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยก็มีวิธีการเรียนรู้ที่ที่แตกต่างกัน หลักการก็คือว่าทำยังไงเราถึงจะเลือกวิธีการหรือแนวทางการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับตัวเอง เช่นผมเองเป็นคนที่ชอบเรียนแบบการอ่านหนังสือ ถ้าอ่านเนี่ยผมจะค่อนข้างย่อยข้อมูลได้ดี
อ่า
แต่บางครั้งเนี่ยถ้าไปนั่งฟังเลคเชอร์ในห้อง เราจะรู้สึกว่าเอ๊ะคนสอนเนี่ยให้ข้อมูลเยอะมากบางทีเราย่อยไม่ทัน หรือบางทีเนี่ยไปดูในคลิปวิดีโอ ข้อดีของการดูคลิปวิดีโอคือเราสามารถย้อนดูได้ถูกไหมครับ
อ่า
แต่ผมชอบอ่านเป็นตัวหนังสือแล้วผมจะสามารถที่จะกรุ๊ปข้อมูลว่าโอเค อันนี้คือพูดเรื่องนี้ อันนี้คือพูดเรื่องนี้บางทีก็ทำ short note มา ซึ่งทำให้การเรียนรู้แบบนี้ง่ายกับผม แต่บางคนผมบอกว่าผมโยนหนังสือเล่มหนึ่งให้ไปอ่าน เป็นไงครับ โอ้โห อ่านหนังสือแบบบางที อ่านเราไม่เข้าใจเลย กลับกันเขาก็ไป search ใน YouTube แล้วก็ดูว่า เช่นทำกาแฟยังไง เขาก็บอกเอ้ย ผมดู YouTube แค่ ห้า นาที ผมทำกาแฟเป็นเลย บางคนใช้วิธีอ่านหนังสือร้อยหน้า
อืม
ถึงจะทำกาแฟได้ นี่ก็คือวิธีการเช่น ถ้าอยากจะเลือกศึกษาสักเรื่องเรื่องหนึ่งเนี่ย การเรียนแบบนี้จริงๆมันมี keyword นะครับคือ personalized learning
อืม
personalized learning จริงๆ เป็นสิ่งที่กำลังจะเข้ามามีบทบาทในภาคการศึกษา เดี๋ยวจะมีที่มาที่ไปนะ เบื้องหลังเขาก็คือ เอ ไอ เดี๋ยวเราจะไปพูดกันอีกทีว่า เอ ไอ ที่มันเปลี่ยนวงการการศึกษาเนี่ยแล้วเปลี่ยนในแนวทางแบบ nudge เนี่ยเปลี่ยนยังไงนะครับ
อืมเพราะว่าอย่างการเรียนรู้เมื่อสักครู่ที่อาจารย์บอกเนี่ยก็มีหลากหลายวิธีเพราะว่าบางทีเรานั่งเรียนอยู่ในห้องเรียน
ครับ
อาจจะมีสิ่งเร้าอ่ามีเพื่อนมีอะไรที่ทำให้เราไม่ค่อยมีสมาธิอ่าอย่างบางทีเราก็มีตัวเลือกอย่างหอสมุด
ครับ ครับ ครับ
เราก็อาจจะมานั่งอ่านหนังสือที่ห้องสมุดเงียบๆหรือว่าเราใช้
ครับ
e-lecture อ่าเรามีบริการ e-lecture e-learning ก็มานั่งเรียนคนเดียวฟังคนเดียวฟังย้อนได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ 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 จริงๆผมว่า option ในการเรียนเดี๋ยวนี้มีเยอะนะฮะอย่างอย่างที่บอกเมื่อกี้เรามีช่องทางออนไลน์นะครับ ช่องทางเช่นหอสมุดเราก็มีนะครับ หนังสือให้ยืมเยอะมาก บางทีก็ใช้ Google ซึ่งเหล่านี้เป็น choice ในการเลือกเรียน ถ้าเทียบกับหลักการของนัทคือเราก็ต้องมี choice แต่เราไม่ไปบอกว่า
อ่า
choice ไหนดีที่สุดนะ
ใช่คือเราเราไม่ได้ไปบังคับเขาว่าคุณต้องเรียนในห้องอย่างเดียวนะหรือเสร็จปุ๊บคุณต้องไปเรียน
ครับ
e-lecture ที่หอสมุดนะเราไม่บังคับ
ครับ เราไม่บังคับ แต่หลักการคือเราไปกระตุ้นยังไงก็ได้ ให้เขาเกิดการเรียนรู้ แต่เรามี option ให้เขานะ ผมให้ออนไลน์ ผมให้หนังสือ ผมให้เป็น short tips อะไรก็ได้ เป็นเอ่อ tips and trick บางอย่าง ไปไปเลือกเอา แล้วลองดูว่า at the end คือเราอยากจะทำกาแฟ ทำยังไงก็ได้ไปเรียนรู้ให้ได้ แต่เราคอยสะกิดเขาว่า เอ้ย วันนี้เรียนหรือยัง วันนี้อ่านหรือยัง วันนี้ศึกษาหรือยัง วันนี้ทำได้แค่ไหนแล้ว อย่างเงี้ยก็เป็นการปรับกระบวนการเรียนรู้รูปแบบหนึ่งครับ
อืม คือไม่ได้ปล่อยฟรีอย่างเดียวเพราะว่าบางทีถ้าเปิดเปิดเลย open เลยเดี๋ยว
ใช่ครับ ครับ ครับ
อ่ะงั้นยังไม่เรียนดีกว่าอะไรอย่างนี้
ถูกครับ จริงๆ หลักการซึ่งก็จะตรงกับ personalized learning คือให้ผู้เรียนไปเรียนเนาะ เราก็เลือกสิ่งที่เหมาะกับกับตัวเอง บางคนชอบดูภาพ ก็อ่านก็ดูจากภาพ
อืม
บางคนชอบดูวิดีโอ บางคนชอบฟังเสียง ซึ่งเหล่านี้ก็เป็น choice ในชีวิตที่เขาเลือกได้ กลับกันฮะก็จริงๆมีงานวิจัยเยอะมากเลย หนึ่งในงานวิจัยที่เขามาใช้กันเยอะ แล้วก็เรื่องในในในเรื่องของการศึกษานะครับเขาบอกว่าอย่างที่ เอ็ม ไอ ที กับ Harvard เนี่ยก็คือเขาให้นักศึกษาเนี่ยเรียนนะครับเรียนแบบในแบบแนวทางของตัวเอง แต่ทีนี้เนี่ยมันจะมีหลักกันขึ้นคือ สมมติบางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถบอกได้เลยว่า คนนี้จะมีสมาธิในช่วงไหน เช่นเราบอกว่ากลางคืนเราอ่านหนังสือ
อืม
อ่านหนังสือดีมากเลยชอบมากเลย แต่มาตอนเช้าอ่านเป็นซอมบี้อ่านยังไงก็ไม่เข้า
ใช่ อ่า
แต่ละคนมีวิธีการหรือเวลาในการเรียนรู้ที่แตกต่างกัน ถามว่าถ้าเป็นคนสอนจะไปสอนในผมว่าวันนี้ผมจัดคลาสเที่ยงคืนจะมีคนเข้ามาไหมครับ อาจจะเข้าน้อยนะฮะแต่อาจจะเข้าเยอะก็ได้ในสมัยนี้นะ
อ่า
ถ้าสมมติเทียบกันผมจัดคลาสกลางคืนกับคลาสกลางวัน เรามีนักศึกษาสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งก็ชอบเรียนกลางวันมาก เขาก็จะเรียนกลางวันได้ดี แต่กลับกันถ้าเขาไปเรียนกลางคืน เขาเรียนได้ไม่ดีแน่นอน เราก็ต้องพยายามสร้าง
อืม
option ให้เขา แต่สิ่งที่เราต้องโฟกัสก็คือว่าเราต้องไม่หลุด concept เราบอกว่าเราให้การศึกษาเข้าไปคือ คุณไปเลือกช่วงไหนก็ได้ แต่เนื้อหาต้องไม่ไม่ไม่ต่างกันนะ เนื้อหาต้องเหมือนเดิม
อืม
แล้วช่วงไหนก็ได้ที่มีสมาธิที่สุดคุณไปเรียน อย่าง เอ็ม ไอ ที กับ Harvard เขาก็ใช้วิธีคือ เขาก็มีลักษณะการส่ง notification ให้เด็กไปเรียนออนไลน์ให้เด็กไปเรียนออนไลน์ แล้วก็ดูว่าช่วงไหนที่เด็กเขามีสมาธิที่สุด
ก็คือเหมือนทำเป็นคลิปไว้เลยออนไลน์อ่าแล้วแต่สะดวกเรียนช่วงไหน
ทำเป็นคลิปไว้ใช่
รู้สึกว่ามีสมาธิช่วงไหนเรียนเลย
เขามี notification ส่งไปเป็นแบบ daily ครับเช่นเขาบอกว่าเห็นเด็กช่วงชอบเรียนช่วงบ่ายสองถึงบ่ายสี่วันนี้เด็กไม่เข้าเรียนเลย
อ่า
บ่ายสองมาแล้ว notification เอ๊ะวันนี้คุณเข้าเรียนหรือยังนะ
อ่าเตือนเตือนหน่อยนัชหน่อย
สะกิดว่าอ่าเตือนรู้สึกไงครับ แย่ละเฮ้ยวันนี้ลืมเรียน ผมก็เข้าไปเข้าเรียนนิดนึงอย่างเงี้ยก็ทำให้เกิดการกระบวนการเรียนรู้ที่เป็น personalize แล้วเขาก็บอกว่าไอ้การที่ทำอย่างเงี้ยนอกเหนือจากคนเรียนที่เขาเรียนได้ดี แต่ในขณะเดียวกันคนสอน งานบางอย่างที่ซ้ำซ้อน เช่นผมต้องให้เลคเชอร์ทุกวันชันเช้า ผมรู้สึกว่าบางเรื่องเนี่ยมันน่าจะอัดคลิปวิดีโอแล้วเอาไปไว้ออนไลน์ แล้วเราก็เปลี่ยนจากเป็นคนสอนคนให้เลคเชอร์อย่างเดียวเนี่ยไปเป็นโค้ชไปเป็นคนคอยให้คำปรึกษาในวิธีการเรียนรู้ที่เด็กเขาเลือก
อืม
แต่เรามองเป้าหมายเดียวกันคือเด็กเนี่ยเขาสามารถที่จะเรียนรู้เรื่องนี้ได้ดีที่สุด เราก็แค่หาวิธีการที่ support เขาครับ
อ่าซึ่งเมื่อสักครู่ที่อาจารย์บอกคือ นอกจากว่าเราจะพยายาม nudge อ่าเหมือนกระตุ้นนักศึกษานะครับในเรื่องของการเรียนรู้
ครับ
อีกหนึ่งสิ่งก็คือที่น่าสนใจคือเรามีการนำเทคโนโลยีมาช่วยด้วย
ครับ
เนื่ออ่าตอนนี้เนี่ยเรามี เอ ไออ่าหลายๆคนก็รู้อยู่แล้วนี่ยุคของ
ครับ
เอ ไอ นะครับเราให้ เอ ไอ เข้ามาช่วย nudge เราด้วยยังไงครับอาจารย์
จริงๆ เอ ไอ นี่ถ้าพูดในวงการศึกษานี่เขากำลังสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะ เพราะว่าเราจะเห็นว่า เอ ไอ เนี่ยมีเยอะมาก ไม่ว่าจะไปในมหาวิทยาลัยนะครับ หรือแม้แต่ในห้องเรียนบางทีในคลาสเรียนเดี๋ยวนี้หลายคนน่าจะรู้จักนะครับ ใช้พวก generative เอ ไอ ChatGPT ใช่ไหมครับ
อืม
Google Gemini นะช่วยในการทำ report นะบางทีก็ค้นคว้าหาข้อมูลจากในนั้น แต่สิ่งหนึ่งที่ เอ ไอ ทำงานเบื้องหลังก็คือ อย่างเช่นในคลาสที่เป็นออนไลน์ เราก็ให้เด็กเรียน แล้วเราจะหาดูว่า เอ๊ะ ช่วงไหนที่คะแนนเขา drop คะแนนเขาตก สิ่งที่ เอไอ
อืม
ช่วยได้คือ คนนี้สมมติผมบอกว่าผมแล้วกันผมไปเรียนแล้วผมพบว่า เรื่องนี้ผมเรียนแล้วไม่ค่อยเข้าใจ เอ ไอ ที่เขาทำก็คือเขาก็ปรับเนื้อหาหรือระดับการเรียนรู้เนี่ยไปในแบบที่มันง่ายกว่า ที่แทนที่จะเป็นแบบ original content
อ๋อ
แทนที่ผมเรียนฟิสิกส์ผมเรียนเรื่องเอ่อกลศาสตร์ ผมแบบโหเนื้อหายากมากเลย แล้วพอทำแบบทดสอบมา เพราะว่าคะแนนได้น้อยมาก สิ่งที่ เอ ไอ ช่วยคือ เอ ไอ ก็ไปปรับกระบวนการหรือเนื้อหาการเรียนรู้เนี่ยให้ง่ายกว่าเดิม
อันนี้ก็คือ keyword ตอนแรกที่อาจารย์บอกคือเรื่องของการ personalize
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะปรับให้เหมาะกับแต่ละบุคคลอ่า
ใช่ครับ พอปรับปุ๊บแล้วผมรู้สึกว่าเอ้ยผมทำอันเนี้ยได้ แล้วคะแนน test ออกมา ปรากฏว่าทำได้ดี เอ ไอ เขารู้แล้วโอเค คนนี้เขาชอบวิธีการแบบนี้ เขาก็ปรับ personalize แต่ทีนี้อย่างที่บอกว่านัดนัดยังไง วันนี้ผมเรียนเสร็จปุ๊บแล้วรู้สึกว่าช่วงนี้ผมมีสมาธิมาก ผมตั้งใจเรียนมากแล้วผมทำคะแนนได้ดี เอาละครับ เอ ไอ ก็จะเริ่มปรับแล้วก็จดจำกระบวนการเรียนรู้ของเรา
อืม
พอวันต่อไปหรือวันอื่นๆ เอ ไอ ก็ใช้วิธีว่า ส่งข้อความมาเตือนสะกิดวันนี้คุณทำหรือยัง อันนี้คือแบบที่หนึ่ง อันที่สองก็คือ พอเรียนไปสักพักแล้วทำข้อสอบ แล้วตรงนี้รู้สึกว่าจำไม่ค่อยได้ เอ ไอ เขาก็จะมีอัลกอริทึมกระบวนการคอยบอกว่า เอ๊ะ คุณจำได้ไหมว่าเรื่องนี้ที่คุณเคยทำข้อสอบได้ดีเนี่ยคืออะไร เราก็สะกิดแล้วก็ อ๋อ โอเค เออผมผมเคยทำโจทย์ลักษณะประมาณนี้เราก็จะ recall หรือกระบวนการคิดของเรากลับขึ้นมา แล้วก็จะมาทำข้อสอบอันนี้ได้ดีขึ้น
อืม
หลักการคือพยายามสะกิดในสิ่งที่ เขามี option ในชีวิต option ในการเรียน option หรือว่าทางเลือกที่ช่วยให้เขาทำมีกระบวนการเรียนรู้ได้ดีที่สุดครับ
มันเลยจะดูน่าเรียนกว่ายุคสมัยก่อนนะอาจารย์เพราะว่าสมัยก่อนคือเราต้องไปโรงเรียนแล้วเราจะถูกขังอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมเนี่ยแล้วก็นั่งฟังเราไปไหนไม่ได้แล้วเราต้องเรียนตามตามหลักสูตรตามเวลาใช่ไหมฮะ
จริงๆถ้า ครับถ้าสมัยก่อนมันจะเป็นลักษณะคือ one way communication คือสารจะมาจากครูผู้สอน
อ่า ใช่
อาจารย์ผู้สอนก็ให้สารมาทางเดียว นักเรียนมีหน้าที่ซึมซับ ถ้าซึมซับหรือจดแล้วไม่เข้าใจ สารนั้นก็ส่งผ่านไปแล้วก็ไม่ได้ถูกจดจำหรือเอาไปใช้ต่อนะครับ ทีนี้หลักการก็คือถ้าเรามีสักคนหนึ่งนะโจทย์ก็คือ personalize คือทำให้คนคนหนึ่ง มีวิธีการเรียนรู้ หรือออกแบบการเรียนรู้ได้เหมาะสมที่สุดเนี่ย นะครับ ก็จะทำให้เขารับสารนั้นได้ดี อย่างที่บอกนะครับ แต่ละคนมีวิธีการเรียนรู้ที่แตกต่างกันภาพเสียงนะครับวิดีโอ การอ่าน แต่ละคนก็ต้องไปปรับให้ match กับของตัวเองมากที่สุด ฉะนั้นทุกวันนี้เด็กในปัจจุบันเนี่ยอย่างเช่นในคลาสของผมเอง ผมก็จะใช้วิธีคือบางคนชอบเลคเชอร์เราก็จะให้เลคเชอร์ บางคนขอแบบเป็นลักษณะเป็นออนไลน์ ผมก็จะมีช่องทางที่เป็นออนไลน์
อืม
ก็ต้องให้เนื้อหาที่เป็นออนไลน์เขาบางคนชอบหนังสือ ผมก็ให้หนังสือเล่มนี้เขาไปอ่าน แต่ผมจะกำหนดจุดประสงค์ว่า วัตถุประสงค์ว่าวันนี้ สัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องนี้เราจะต้องได้อะไร เขาจะต้องทำอะไรให้ได้ ถ้าผมสอนเช่นผมสอนในวิชาฟิสิกส์เงี้ย เขาก็ต้องมีเนื้อหาที่เขาทำได้ มีโจทย์ให้เขาไปลองทำทำปุ๊บแล้วเราก็ feedback กลับไปให้เขาว่า เอ้ย อันนี้คุณยังทำได้ไม่ดี
อืม
ทำได้ไม่ดีคุณต้องปรับด้านไหน ผมจะเปลี่ยนผันตัวจากการที่เป็นอาจารย์สอนเนี่ยไปเป็นโค้ชละ
อ่า
โค้ชเพื่อเป้าหมายคือถ้าเราบอกเป็นนักกีฬาคือคุณจะไปแข่งโอลิมปิก แต่วันนี้เป้าหมายคือคุณคือต้องเรียนรู้แล้วเอาไปใช้ได้จริง เราไม่ได้เรียนเพื่อเอาไปสอบ แต่ต้องการให้เขาเข้าใจแล้วเอาไปต่อยอดกับวิชาอื่นๆ หรือเนื้อหาอื่นๆที่มีความซับซ้อนในชีวิตมากขึ้นครับ
อืมก็คือแล้วอย่างนี้มีการแบบเหมือนวัดผลหรือประสิทธิผลตัวนี้ไหมครับหลังจากที่เรา
ครับ
nudge ไปแล้ว
อ่าจริงๆผมผมเคยออกแบบกับกับคลาสของผมเองแล้วกัน
ครับ
คือเมื่อก่อนผมสอนให้เลคเชอร์อย่างเดียว พบว่าเด็กก็จะมีปัญหาเยอะมากก็คือ เรียนปุ๊บแล้วเอ๊ะคะแนนสอบออกมาเนี่ยไม่ค่อยดี
อืม
พออีกอีกเทอมหนึ่งผมก็เลยลองเปลี่ยนดูว่า ถ้าอย่างนั้นผมจะผสมผสานวิธีการเรียนรู้ หรือ material ที่ใส่เข้าไป ไม่ใช่แค่ให้เลคเชอร์พยายามทำให้เป็นภาพมากขึ้น หาวิดีโอ หา activity ทำให้มันทำให้คลาสเนี่ยมันเอ่อ interactive แล้วก็ engage มากขึ้น ปรากฏว่าเด็กทำได้ดีมาก แล้วเด็กกล้าที่จะแสดงออก กล้าที่จะให้ความเห็นว่าอาจารย์ครับผมเรียนตรงนี้ไม่เข้าใจ อาจารย์ช่วยให้ตัวอย่างได้ได้ไหม
อืม
ผมก็ใช้วิธีโอเค ถ้าไม่เข้าใจเราก็พยายามสะกิด เฮ้ยคุณลองไปดูตรงนี้ไหม คุณลองไปดูตรงนี้ เรื่องนี้คุณเข้าใจ แล้วก็ทำได้ดีมาตลอด ลองไปดูแบบนี้ไหม แล้วหรือบางทีเนี่ยใช้
อ่า
เอ ไอ เข้ามาช่วยคือเรามีเป็นลักษณะเป็นเนื้อหาแล้วก็เป็น online class เหมือนกันผมก็ให้ลิงก์เข้าไปเข้าไปเรียน แล้วก็ในนั้นนะผมก็จะออกแบบไว้ว่า นาทีนี้เขาต้องออกมาทำข้อสอบหรือแบบทดสอบย่อยนิดนึงแล้วก็มีสะกิดเข้าไประยะระยะ
อืมอืม
ก็ทำให้การเรียนรู้แล้วก็ผลสอบเนี่ยออกมาเนี่ยปลายภาคคือทำได้ดีเกือบทุกคนเลยแล้วเราก็เห็นว่าเด็ก happy กับการเรียนมากขึ้นครับ
อืมมี feedback จากนักศึกษาไหมครับ
feedback คือเด็กชอบมากเพราะว่าเด็กรู้สึกว่ามันไม่น่าเบื่อ
อืม
คือปกติเด็กมาเรียนในคลาสถ้าเป็นคลาส onsite เด็กตอนแรกเด็กจะตั้ง expectation ว่าเอ้ย วันนี้คลาสมันต้องง่วงมันต้องน่านอน
อ่าอ่า
มาปุ๊บก็จะตั้งธงแล้วว่าฉันอาจจะมีหมอนใบหนึ่งมานั่งแล้วก็นอน แต่พอรู้สึกว่าคลาสนี้มันต้อง discuss กับเพื่อนต้องทำ group activity มีอะไรบางอย่างเด็กรู้สึกว่า วางมือถือแล้วโอเคฉันจะโฟกัสกับเนื้อหาแบบนี้และฉันตั้งใจเรียนมากเลยเพราะมันมีตัวอย่างที่เขาไปใช้ได้จริงการที่โยงตัวอย่างที่มัน เชื่อมโยงกับในชีวิตจริงของเขาประสบการณ์บางอย่างจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาได้เป็นตัวเขาเองกับกับสถานการณ์นั้นๆอย่างเงี้ยครับ
<laughs> อืม ใช่อาจจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับหนังสือเล่มนี้ก็คือเหมือนเราตั้งทางเลือกนะครับเพราะว่าถ้าเรียนแบบปกติก็คือเข้าไปนั่งฟังจด
ครับ ครับ
อะอย่างเดียวอันนี้เขาไม่มีทางเลือกเขาไม่มีตัวเลือกเลยนอกจากฟังอาจารย์ไปจนกว่าจะจบคาบแต่อันนี้เหมือนเขามีตัวเลือกที่เขาจะสามารถทำกิจกรรม
ครับ ครับ ครับ
แสดงความคิดเห็นพูดคุยกับเพื่อนๆหรือ
ครับ
ท้ายที่สุดไปเรียนออนไลน์เพิ่มอะไรอย่างนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ทำให้เขารู้สึกว่าโอ้เขามีความ มีทางเลือกที่หลากหลายในการที่จะเลือกที่จะศึกษาแต่ละเรื่องแต่ละวิชาถูกไหมฮะ
ครับถูกต้องครับจริงๆอย่างที่บอกครับคือหลักการของนัดคือทำยังไงก็ได้เป็นทางเลือกถ้าไม่มองเรื่องการศึกษามองเรื่องอื่นสมมติเราบอกว่า
อ่า
เราทำยังไงอยากจะให้ผู้ใช้รถใช้ถนนเนี่ยขับรถแล้วระวังทางม้าลายมากขึ้น
อืม
ทุกวันนี้เราเห็นว่าอุบัติเหตุที่เกิดจาก คนข้ามถนนแล้วรถขับมาชนเนี่ยเยอะมาก
อืม
อ่าหลักการง่ายๆก็คือเราทำยังไงก็ได้ให้คนขับเขาเปลี่ยนพฤติกรรมไม่ว่าจะเป็นเช่น ออกข่าวไปแล้วบอกว่าเอ้ยการที่ ขับรถแล้ว ชนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคุณต้องขับให้ ดีขับให้ช้าให้ระวังเห็นปุ๊บเห็นป้ายต้องระวังเราก็หา option ว่า หนึ่งเราอาจจะทำเป็นป้ายเตือนสองทำเป็นแคมเปญ launch ออกไปเช่นโปรโมทว่าการข้ามถนนเนี่ยคุณต้องขับให้ช้าลงต้องระวังหรือทำให้เป็นลักษณะคือบรรทัดฐานของสังคมว่าเฮ้ยทุกคนสังคมกำลังทำแบบนี้อยู่แล้วคุณจะไม่ทำเลยเหรอแล้วนั่นเป็นสิ่งที่ดีนะ
อ่าใช่ เพราะว่าจริงๆเนี่ยเรามีเรามี
อ่ะเรา
judge อยู่แล้วเรามีกฎหมายอยู่แล้วแต่ว่าคนละเลยอ่าอันเนี้ยมันเป็นทางเลือกอ่ามันไม่ใช่ทางเลือกหรอกมันเป็นกฎหมายที่เราทุกคนต้องปฏิบัติ
ใช่ครับ ครับ ครับ
แต่อันเนี้ยเรา nudge เพิ่มเข้าไปจากการ judge เรา nudge เพิ่มให้คนกระตุ้นรู้สึกว่าต้องทำอ่ารู้สึกว่าอยากทำถูกไหมฮะ
ครับ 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 หรือบางทีเนี่ยอย่างอย่างยกตัวอย่างทางม้าลายเมื่อกี้ถ้าสมมติเราบอกว่าอยากให้คนสะกิดจริงๆเนี่ยเราก็เอาป้ายอะไรสักอย่างกันไปตั้งก็ได้ป้ายบอกว่าเอ่อขับรถเร็วแล้วชนคนเนี่ยเป็นเรื่องที่แย่มากคนรู้สึกว่าอุ๊ยแย่ละ
อืม
ทุกคนก็ต้องมีวินัยมากขึ้น คนก็อยากจะปรับวิธีการกระบวนการขับรถให้ดีขึ้นกว่าเดิม อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งวิธีการนะแต่อย่างที่บอกนะครับทุกอย่างต้องมี choice มีทางเลือก
อืม
ให้เขาไม่รู้สึกว่าถูกบังคับจนเกินไป เช่นเราบอกว่าเอาไฟแดงมาอยู่เอาไฟแดงมาตั้งปุ๊บปึ๊กเบรกบางทีเนี่ยเผลอๆไม่ได้ดูไฟแดงด้วยซ้ำเขาก็ขับไปเลย
ใช่
เขาก็แบบอันนี้ก็ละเลย อันนี้ซึ่งเขาก็ไม่ได้มี option กับเขาเลยในในทางเลือก แต่ถ้าเราอยากจะสะกิดความคิดให้เขาเปลี่ยนเนี่ยต้องค่อยๆแทรกซึมครับสะกิดบ่อยๆสะกิดบ่อยๆจนสุดท้ายเนี่ยเขาปรับกระบวนการคิดของเขาเองว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เขาควรทำนะแล้วทำแล้วมันดี ทำยังไงถึงเด็กถึงจะเรียนได้ดี เราก็ต้องให้เขารู้สึกว่าการศึกษาเป็นสิ่งที่จำเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญ อาจจะใช้วิธีคือให้เขาไปเจอสิ่งที่ นอกห้องเรียน สิ่งที่เขาจะต้องเจอในชีวิตประจำวัน เช่นบางทีเนี่ยเราอาจจะบอกว่าลองปรับไหมปีหนึ่งเอาเด็กไปเจอสถานการณ์ในการทำงานจริงๆ ให้เขารู้เลยว่าโลกการทำงานจริงๆเนี่ยมันไม่ได้ง่าย เขารู้สึกว่าเฮ้ยพอไปทำงานจริงแล้วมันไม่ได้ง่าย แล้วถ้าเราไม่มีความรู้ เราก็จะไปทำงานไม่ได้ ก็เป็นการสะกิดอีกแบบหนึ่ง สะกิดให้เขาเจอสถานการณ์ที่จริง แล้วเราก็ให้ option ไปว่าอ่ะถ้างั้น option ก็คือหนึ่งลองตั้งใจเรียนไหม
อืม
อ่าลองตั้งใจเรียนไหมหรือถ้าไม่ตั้งใจเรียนเนี่ยลองไปทำงานแบบไม่ตั้งใจเรียนคุณจะเป็นยังไง ให้เขาเห็นว่าถ้าเขาเลือกทางเลือกที่หนึ่งเขาจะเห็นอะไร ทางเลือกที่สองเขาจะเห็นอะไร และสุดท้ายเขาจะค่อยๆตัดสินใจได้เอง อย่างเงี้ยครับ
อืม อันเนี้ยที่เราพูดกันมาเนี่ยมันจะเป็นเหมือนวิธีการที่เรา ในฐานะที่เราเป็นเหมือน choice architect ก็คือเป็นคนออกแบบทางเลือกให้กับนักนักเรียนนักศึกษาทีนี้ในมุมมองกลับกันถามอาจารย์อาจารย์เคยใช้วิธี
ครับ
nudge เนี่ยกับตัวเองไหมครับมา nudge ตัวเองมีไหมครับ
จริงๆผมผมก็มีบ้างอ่าบอกว่าใช้กับนักศึกษาแล้วก็ก็ใช้กับตัวเองบ้าง อย่างที่บอกทุกวันนี้ก็คือเราบอกว่า เรื่องการออกกำลังกาย
อ่า
เมื่อก่อนผมเป็นคนละเลยมาก ไม่ค่อยออกกำลังกาย แต่พอได้ได้ไปทำกิจกรรมไปเจอโน่นนั่นนี่เราก็รู้สึกว่าพออายุที่มากขึ้น เราจะรู้สึกว่ากระบวนการเผาผลาญของร่างกายก็ก็ก็เยอะก็ด้อยลงแล้วกัน นะแล้วก็เราจะเห็นว่าบางทีเนี่ยบางครั้งเนี่ยเวลาเราประชุมเยอะๆทำงานเยอะๆรู้สึกว่าเพลีย การไม่ได้ออกกำลังกายเนี่ยหรือว่าแม้แต่การกินอาหารบอกว่าหลักการดูแลของผมก็คือใช้การกินอาหารนะฮะออกกำลังกายแล้วก็การนอนพักผ่อนให้เพียงพอคือใช้แค่สามอย่างเนี่ยแต่ว่า
ซึ่งอันเนี้ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นสิ่งที่ควรทำ
ทุกคนรู้อยู่แล้ว แต่บางครั้งเราละเลยครับเราไม่ได้ทำ
อ่าใช่
อันแรกเลยทุกวันนี้ผมผม พยายามต้องกินอาหารให้ครบทุกมื้อแล้วก็กินให้ครบห้าหมู่ อ่าวันไหนกินไม่ครบรู้สึกว่ารู้สึกผิดละถามว่าจะสะกิดยังไงเนี่ยผมก็ใช้วิธีคือ
อืม
ผมใช้วิธีคือทุกเช้าเนี่ยผมต้องกินอาหารแล้วผมก็ต้องเตรียมอาหารเช่นวันนี้ผมต้องทำแซนด์วิชผมก็ต้องซื้อผลไม้มาบางทีก็ไม่ได้ทำเองก็ต้องไปซื้อมาอย่างน้อยก็ต้องเตรียมให้มันครบทำอย่างนี้สักสองสามวันสะกิดตัวเองสักพักรู้สึกว่าอ๋อโอเคนี่คือรูทีนที่เราต้องทำแล้วอันนี้คือเรื่องการกินแต่ว่าการออกกำลังกายปกติผมเป็นคนชอบออกกำลังกายช่วงเย็น
อืม
ถ้าวันไหนไม่ได้ออกกำลังกายรู้สึกว่าวันนี้ รู้สึกไม่สดใสรู้สึกไม่สดชื่นจะสะกิดยังไงก็อาจจะใช้วิธีการตั้งเตือน
อืม
ตั้ง notification หรือทำเป็นตารางไว้เลยว่า ผมจะกันช่วงไว้เลยว่าหกโมงถึงทุ่มคือช่วงที่ออกกำลังกาย ไม่ลงนัดอะไรเลย ลงไว้เลยว่า ห้ามมีประชุมห้ามทำอะไรช่วงนี้เราต้องไปออกกำลังกายอย่างเดียวทำช่วงแรกอยู่ประมาณสักสองอาทิตย์ พอทำได้สักพักรู้สึกว่าโอเค หกโมงถึงทุ่มเป็นช่วงที่ต้องไปออกกำลังกาย ต่อไปไม่ต้องตั้งตารางแล้วผมรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ผมต้องทำแล้วผมค่อยๆปรับอย่างเงี้ยครับปรับพฤติกรรมอันนี้คือเรื่องออกกำลังกายหรือแม้แต่เรื่องนอนเมื่อก่อนเป็นคนนอนดึกเป็นไงครับนอนนอนดึก
โอ้ประจำฮะ
เที่ยงคืนตีหนึ่งนอนดึกนี่ไม่ดีนะฮะจริงๆนอนอย่างน้อยต้องวันละเจ็ดชั่วโมงผมก็ใช้วิธีคือผมจะนอนไม่เกินเที่ยงคืน
อืม
ผมก็ตั้งนาฬิกาปลุกไว้เลยตั้งนาฬิกาปลุกนะครับว่าห้าทุ่มครึ่งเนี่ยต้องเข้านอนแล้ว
อืม
เพราะว่ากว่าเราจะเข้ากว่าเราจะได้หลับจริงๆเนี่ยเผลอๆบางทีเลยไปเที่ยงคืนถูกไหมฮะก็ตั้งนาฬิกาปลุกแล้วก็สะกิดตัวเองทำอยู่ประมาณสองอาทิตย์หลังๆไม่ตั้งแล้วฮะห้าทุ่มปุ๊บผมง่วงแล้วผมไปเข้านอนแล้วเพราะว่าร่างกายเขาบอกว่าอ่ะคุณต้องปรับไงก็ปรับแล้วก็ตื่นหกโมงเช้าก็นอนเจ็ดชั่วโมงอย่างเงี้ย
อ่า ปกติเขามีแต่ตั้งนาฬิกาปลุกอันนี้เราตั้งนาฬิกาหลับ
ตั้งนาฬิกาหลับครับ <laughs> ตั้งนาฬิกาก็เหมือนเหมือนการสะกิดตัวเองแบบนี้หรือแม้แต่บางทีเนี่ยอย่างเช่นผมบอกว่า จะไปทำเรื่องอะไรก็ตามที่เราไม่เคยทำเลยแล้วเราต้องศึกษาบางอย่างแต่ถ้าเราไม่เคย ไม่ได้จัดสรรเวลากับกับเรื่องนั้นๆเนี่ยทำยังไงเราก็ต้องหาวิธีการจัดสรรตัวเองเลือก option ที่ดีที่สุด
อืม
สะกิดตัวเองทำบ่อยผมทำบ่อยมากกับการสะกิดตัวเองเนี่ยครับ
อ่าซึ่งซึ่งตัวนี้นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งกลวิธีนะครับผมที่ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยลองอ่านในหนังสือได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการอคติทางพฤติกรรมอ่าเป็นการจัดการ bias นั่นเองนะครับผมเพื่อให้ไปสู่ให้เราเนี่ยไปสู่ทางเลือกที่ดีที่สุดนะครับผม
ครับ
best choice นั่นเองนะครับโดยที่อาจจะไม่ใช่การบังคับอ่าไม่ใช่การบังคับแต่เป็นการให้ทางเลือกให้ทางเลือกกับตัวเองนะครับผมนอกจากที่เรา ดีไซน์ทางเลือกแล้วเราต้องรู้จักทางเลือกให้กับตัวเองด้วยถูกไหมครับ
ครับ
ทุกวันนี้ก็น่าจะได้เห็นคร่าวๆแล้วว่าอาจารย์เนี่ยได้นำกลวิธีนะครับจากหนังสือเล่มนี้ Nudge นะครับผมไปปรับใช้ที่ไม่ได้เป็นแค่ในเชิงของเศรษฐศาสตร์แต่ว่าอันเนี้ยเราสามารถนำไปปรับใช้กับหลากหลายรูปแบบได้เลยโดยเฉพาะในเรื่องของการศึกษา
ครับ
นะครับผมทุกวันนี้นะครับทีนี้อยากให้อาจารย์ฝากทิ้งท้ายไว้กับการ Nudge หรือว่าหนังสือเล่มนี้สักหน่อยครับอาจารย์
ครับจริงๆอย่างที่บอกครับเอ่อถ้ามีเวลาไปอ่านหนังสือเล่มนี้นะครับหนังสือเล่มนี้นี่ผมใช้คำว่าเปลี่ยนเปลี่ยนชีวิตผมเหมือนกันเปลี่ยนหลายหลายเรื่องเลยเรื่องการทำงานก็คือผมดูเรื่องการศึกษาช่วยดูเรื่องการศึกษาเนี่ยผมก็เอามาปรับใช้เยอะมากนั่นหมายความว่าถ้าคนสักคนหนึ่งเนี่ยใครสักคนหนึ่งให้มาอ่านหนังสือเล่มนี้ผมเชื่อว่าถ้าอ่านสิบคนแต่ละคนก็ปรับอย่างน้อยเราก็ nudge ตัวเอง nudge เสร็จปุ๊บเราก็ไป nudge คนอื่นอีกและสุดท้ายครับถ้าทุกคนในสังคมเนี่ย มีการสะกิดกัน ให้เกิดสิ่งที่เป็นเรื่องที่ดีเรื่องที่ช่วยให้ผลักดันสังคมไปข้างหน้าผมเชื่อว่าประเทศไทยจะก้าวไปไกลได้อีกกว่านี้ครับเยอะเลยครับ
อืมแล้วมันก็ดูเป็นวิธีที่ผมจะเรียกว่าไงละมุนละม่อมเพราะทุกวันนี้สังคมเราแม้แต่ในโลกโซเชียลเราเต็มไปด้วยการ judge
ครับ
อ่าเรา judge กันอย่างเดียวเลยแต่ถ้าเกิดเราลองลดเลเวลลงมาให้เหลือแค่ nudge ดูอ่าลองสะกิดลองกระทุ้งกันนะฮะอย่าเพิ่งไป judge กันนะครับผมเราก็อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะฮะแม้แต่พฤติกรรมไม่ใช่แค่ตัวเองเป็นพฤติกรรมทางสังคมด้วยถูกไหมครับผมแล้วก็
ครับ
วันนี้นะครับทางรายการนะครับต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะครับที่มาแชร์ไอเดียดีๆนะครับที่ได้จากหนังสือเล่มนี้นะครับอ่าแล้วก็ใครที่สนใจนะครับอยากจะมาอ่านเพิ่มเติมเกี่ยวกับหนังสือนะครับ Nudge ตัวนี้นะครับผมก็สามารถมายืมได้นะครับที่หอสมุดและคลังความรู้มหาวิทยาลัย Mahidol นะครับหรือว่าเข้าไป search นะครับทางเว็บไซต์ของเรานะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท แอล ไอ ดอท Mahidol ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับก็สามารถเข้ามายืมกันได้นะครับผมวันนี้เราต้องลากันไปแล้วนะครับถ้าเกิดครั้งหน้านะครับรายการ Here for You ของเรานะครับจะนำหนังสือเล่มไหนมาแนะนำกับทุกท่านอีกนะครับก็อย่าลืมติดตามชมกันได้นะครับผมและสุดท้ายนี้นะครับเพราะเราเชื่อว่าหนังสือดีๆสักเล่มจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้ขอบคุณครับ
ครับ